ผิวแบบไหนที่ต้องระวังฉีด Filler แล้วเป็นก้อน และเราจะแก้ปัญหาเคสนี้ยังไงรวมถึงการป้องกันให้เราฉีด Filler แล้วธรรมชาติไม่เป็นก้อนไม่เป็นลำถ้าใครไปฉีด Filler แล้วมีปัญหาช่วยคอมเมนต์มาเล่าให้ฟังใน TikTok หมอซีกันนะนี่คือรูปของคนไข้จริงของหมอที่อนุญาตนะครับเราจะรู้ได้ยังไงว่าผิวชั้นบนเรามีความเริ่มหย่อนจุดสังเกตได้ง่ายที่สุดเลยครับคือบริเวณหน้าผากครับหลายคนถ้าผิวมีความบางมีความหย่อนจะเริ่มมีรอยกินลึกครับไหนจุดหนึ่งคือใต้ตาจะเริ่มคล้ำครับใต้ตาเริ่มดำใต้ตาเริ่มลึกเริ่มมีร่องแก้มร่องน้ำหมากหลายคนนะครับดูโฆษณาแล้วอาจจะเข้าใจว่าถ้าเรามีอายุมากขึ้นแล้วเริ่มมีปัญหาใต้ตาเริ่มมีปัญหาร่องแก้มเราจะต้องฉีด Filler เข้าไปเยอะๆยิ่งฉีดเยอะยิ่งสวยเป็นความเข้าใจที่ไม่ถูกต้องนะครับถ้าผิวชั้นบนของใครยังมีความบางมีความหย่อนแล้วฝืนฉีดอัดเข้าไปเยอะๆไม่ว่าจะเป็นการฉีดใต้ตาการฉีดร่องแก้มหรือการฉีดแก้มตอบอาจจะเกิดความไม่เรียบเนียนอาจจะเกิดความไม่ธรรมชาติหรือบางคนเป็นก้อนก่อนจะไปฉีดอะไรอัดหน้าเข้าไปเยอะๆขอให้ซ่อมผิวชั้นบนให้เด้งก่อนครับเคสนี้คุณหมอในทีมหมอซีนะครับนั่งยิงซ่อมผิวชั้นบนเป็นชั่วโมงเวลาผิวชั้นบนแน่นขึ้นใต้ตาคนไข้เรียบเนียนขึ้นร่องแก้มร่องน้ำหมากคนไข้เรียบเนียนขึ้นผิวเด้งมากแล้วถ้าผิวชั้นบนเด้งขึ้นมาเราจะฉีด Filler ให้ฉีดเสริมกระดูกกลางแก้มหมอใช้แค่ 0.5 ซีซีครับเสริมกระดูกร่องฟันเคี้ยวใช้แค่ 0.5 ซีซีเสริมบริเวณร่องน้ำหมากใช้แค่ 0.5 ซีซีครับ Filler ฉีดให้น้อยแต่ต้องฉีดให้ลึกครับกระดูกเปรียบเสมือนเสาเข็มบ้านครับกระดูกขมับเต็มทำให้ตายกสวยจริงไหมกระดูกกลางแก้มเต็มทำให้ใต้ตาไม่โบกระดูกร่องฟันเคี้ยวเต็มทำให้จมูกยกจมูกพุ่งจมูกโด่งถูกไหมครับแต่พออายุเราขึ้นเลข3เลข4เลข5บริเวณขมับกระดูกเราทรุดครับทำให้ตามันตกบริเวณกระดูกกลางแก้มกระดูกขอบเบ้าตามันทรุดครับทำให้ใต้ตามันห้อยลงมากระดูกร่องฟันเคี้ยวทรุดทำให้จมูกมันบานจมูกมันจมหมอซีใช้เบราโทโรของสวิต Filler ตัวท็อปของยุโรปงานวิจัย 20 ปีและหมอซีได้เป็นตัวแทนของคุณหมอประเทศไทยรับรางวัลชนะเลิศเอเชียแปซิฟิกจากบริษัทเมอร์สมีคุณหมอเกาหลีได้ที่ 2 มีคุณหมอจากออสเตรเลียคุณหมอจากมาเลเซียคุณหมอจากฟิลิปปินส์มาร่วมกันแสดงความยินดีในงานนะครับหมอไม่เอาเงินไปโฆษณาหมอซีไม่เอาเงินไปจ้างดาราหมอเอาเงินที่ต้องจ่ายค่าโฆษณาเอาเงินที่ต้องจ่ายค่าดารามาบวกวงเงินให้คนไข้หมอ Exclusive ครับประหยัด 40% และถ้าใครมีคำถามอยากถามหมอซีเพิ่มเติมนะครับอย่าลืมไปที่หน้าโปรไฟล์แล้วฝากคำถามไว้นะครับถ้าใครมีเพื่อนๆที่กำลังจะไปฉีด Filler ฝากแชร์วิดีโอนี้ต่อให้กับเพื่อนๆด้วย